ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วย อยู่ผมเองคิงหนึ่งสามแปด จอยอยู่กับผมเอง วันนี้ก็จะมารีวิว เอ็ก ดี หลังจากครั้งที่แล้ววิ่งไปสิแล้วผมเพิ่งจะได้มาเวล เวลกลายเป็นเวลแปดสิบพอดีเลยอะ ก็วันนี้จะมารีวิว X Drake เวลแปดสิบบูทหนึ่งกันนะ อ่ะ ไปดูกันในเกมกันเลย ก็ถ้าใครไม่รู้ skill เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะ ตัวของ skill ก็คือฮะ อา อันโซอันโซจูจูมันอ่านชื่ออ่านยากมากเลยนะแต่อ่านไม่ดีก็อ่านซุยซุยซุยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือท่าฟันกากบาทก็คืออ่าเป็นตอนที่ X Drake เนี่ยเขาปรากฏตัว ที่ไหนก็ไม่รู้ผมลืมแล้วนะ ก็ลองไปหาดูแอนิเมะเอานะ น่าจะเป็นตอนที่เขาไป บุก โอนิงะชิมะแล้วไม่ก็อยู่ที่เกาะ เค้กนะ เป็นการฟันจริงกลายเป็นกากบาทไปเลย ตัวนี้ก็เป็นสาย boost พลังโจมตีปกติไม่ใช่ boost ลุง มาดูทางคุณสมบัติกันบ้าง คุณสมบัติก็คือพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วิ จะไม่แสดงผลซ้ำเมื่อใช้ skill หนึ่ง นะ อ่าหลังเกิด skill หนึ่งจะไม่ล้มแต่มึนงงในลักษณะที่กำเวลาที่กำหนดนั่นแหละนะ สามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่ออยู่ในสมบัติทีมศัตรู ก็ถ้าเกิดว่าเขายังแบบไม่ได้ยึดอะไรแบบนี้คือเราปาดปุ๊บเนี่ยคือเขาสมองหลุดแน่นอน อันนี้ก็คือความเสียหายจาก Defenser ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกครั้งที่เราโดนตัว Defenser ตีก็คือ ความเสียหายเราจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้คุณสมบัติที่สองก็คือนี่ต้องทำให้ตัวนี้เป็น ห้าดาวก่อนถึงจะสามารถมีคุณสมบัติที่สองได้ อ่ะ ทีนี้ก็นี่ โกงมากๆคุณสมบัติที่สองย่นเวลา cooldown skill หนึ่งเมื่อ เค โอ ศัตรูด้วย skill หนึ่งนี่อันนี้คือโกงมากๆ นี่นั่นแม้จะโดนศัตรูทำ แม้จะโดนศัตรูทำ เค โอ แต่ก็ยังอดทนได้เมื่อพลังชีวิตเหลือหนึ่ง โอ้โหเป็นอมตะหรือไงวะ เห็นไหมว่าความโกง X เรียกว่าแปดสิบมันโกงกัน อ่ะเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะ ปึ๊บกด อ่ะอยู่แรงบีพอดีนะครับพอดีเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ เออ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอเลยแล้วกัน อ่ะก็เจอห้องแล้วนะครับผม ฝั่งเรามีกิงเอมอนด้วยนะครับผม แล้วก็มีหนวดขาวนะครับผม มาเริ่มกันเลย ผมอาจจะแพ้ก็ได้นะ เพราะว่าลีกนี้ก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีมีกี่คนที่เล่นจริงจัง มีไม่กี่คนที่เล่นจริงจังหรอกนะครับผม ปึ๊บ นี่บูทหนึ่งนะ ผมลูฟี่อุนิงาชิมะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแนะนำให้ปั้นเลยนะครับผม ปั้นให้ถึงขีดสุดเลยนะ มันโกงมากโดยเฉพาะ skill ที่สองนะครับผม เขาจะปล่อยล็อกศัตรูไว้เลยเลย ไม่ว่าเขาจะแค่ไม่ว่าศัตรูจะแค่ไปไหนเขาจะล็อกไว้เลยนะ ยกเว้นว่าจะโดนขัดจน แบบเสียชีวิตอะไรแบบนี้เขาก็จะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะ จังหวะนี้เหมือนเลนลี่เขาจะเป็นใจมากเลยจริงๆ แปะ เหมือนจะยังปาดไม่โดนจังหวะนี้ เปิดจระเข้ เปิดจระเข้โป๊ไปหนึ่งที <laughs> อูที่จะแหกแล้ว อ่าลูฟี่โอนิงาชิมะ ลูฟี่โอนิงาชิมะนี่โอนิงาชิมะอ๋อโอนิงาชิมะอ๋อ ลูฟี่โอนิงาชิมะอ๋อโอนิงาชิมะโอนิงาชิมะอ๋อเอาเอาตีไม่ลง นี่โอนิงาชิมะหรอวะตายไปซะ เอาไม่ถึงทุงกันละเพื่อน จ้า โอ้โหเพื่อนกูยังโหด จังหวะนี้เพื่อนเราปาดใส่เดียวคนหายไปแล้วนะจังหวะนี้ผมกระโดดขึ้นมาปาดตึ๊กไปโดนโดนไปหนึ่งที จังหวะนี้ผมกดเป็นไอโรโซรัส โป๊กัดไปหนึ่งทีลงร่วงนะครับผม ปุ๊บโอ้โหอาภูโคตรเกรียนโอ้ โหแต่สกิดมากอาภูอ่ะอืมสกิดอะไรมึงสกิดอะไรมึงโอ้ โคตรสกิด จะสกิดอะไรขนาดนี้วะ เออ เรียบร้อย ระบำกิลลิ่งเหรอระบำกิลลิ่งอะไรของมึงต้องทำกิลลิ่งอะไรของมึง ฮะระบำกิลลิ่งอะไรของมึง อะโลโซลัสอะโลโซลัส อะโลโซลัสเปิดมาตัวที่หนึ่งขออะโลโซลัสตัวที่สองละกัน ไม่ ไม่โดนไม่โดน กระโดดอะโลโซลัสโอ้โห แรงมากแรงมากดีไม่ตายไปเก็บเนื้อก่อนแล้วกัน โอ้โห อ่ะกูตายเพราะไอ้หาเวลสี่สิบเอ็ดก็ไม่แปลกใจนะโดนปาดทีเดียวแหก เอามันลงให้ได้เพื่อนนั่นก๊อตอูซบ อ่าทำกิงไงมอนกูหรอ ตี ไปหนึ่งที สวย กูนี่นะปิวไปเลย ที่เหลือกิงเอมอนจัดการแล้วกัน แค่นี้ไม่ฆ่าไม่ได้หรอวะ อ่ะอ่ะกิงเอมอนกิงเอมอน หลบก่อน ชูริเคนอะไรใส่กูเออแม่ชูริเคนอะไรของมึงตายไปซะ โอ้โหเพื่อนเราดูดะเพื่อนเราดุดันที่สุด มามาแดกธงตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ดึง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  อ่า มาได้แล้วเปี้ยง มาดิครับบูทมาพอดี กูหมั่นไส้มึงมากหมั่นไส้มากหมั่นไส้มาก นี่ ตาแรกก็ชนะใส่ใส่หัวใจสี่ดวงนะ ตาแรกชนะใส่ใส่หัวใจสี่ดวงอยู่นะ ไปไปต่อตาที่สองกันเลย ถ้าเจอศัตรูสุดแกร่งนี่ก็คือมึงบอกลาโลกได้เลย ยิ่งเป็นอะใหญ่อาคาอินุด้วยเนี่ยคือแบบแพ้ได้ได้ง่ายมากๆอาคาอินุนั้นโกงมากๆโดยเฉพาะร่างอาคาอินุ อี เอ็กซ์ ที่เป็นใส่เสื้อสีขาวๆนะ โกงมากๆ มันเอาไว้ใช้สำหรับเด็ก เอส เอส เยอะมากๆแล้วยิ่งบูทสองแบบเป็นตรงถามเลยคือแพ้แน่ๆถ้าบูทสองมัน ฝั่งนู้นมี ไอซ์เอดน้ำแข็งชื่ออะไรวะลืมละแล้วก็ไอคนกลางก็คือก็อดเอเนล คนแรกก็คือ ใช้ไนท์แมร์กับกิงเอมอนหรอวะ น่าใช่กิงเอมอนปะไม่น่าใช่มั้ง ปึ๊บ บูทหนึ่งฝั่งนู้นศัตรูแก่งไหมไม่ใช่ กิงเอมอน โอ้ด่านนี้อีกแล้วเหรอวะ ลงมาปึ๊บแล้วก็วิ่งไปตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บผมการขึ้นมาก่อน มีคนอื่นขึ้นมาไหมเอ่ยก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ จะมีใครขึ้นมาไหมเอ่ย น่าจะยังไม่มีนะอ่ามีมีมี กี่เอมอนอ่ะ เฮ้ย หลบเหรอ อันโนซอรัส นี่ เรียบร้อย เป็นไงละมึงหนามาเลยมั้ยจิ้มทีเดียวสมองหลุด อุ้ยโซโลสามพันเซ็กไข่โหดมาก มึงมาโหดอะไรโอ้ กิด ดูทางดูต้นทางไว้ดีๆนะ พูดค่ะ ตีนะตบไปสามที ปุ๊บ อุ้ย เฮ้ยมึงมึงมาระเบิดอะไรเนี่ยมึงมาระเบิดโลกงโลกาอะไรของมึงมาระเบิดโลกาอะไรของมึง ทำการหลบออกมา เรียบร้อยไม่ไม่ได้กลับไปใช่ไหมไม่กลับไปใช่ไหมไม่กลับไปก็โดดไม่กลับไปก็ ตาย ไม่กลับไปก็ตายไม่กลับไปก็ตาย อู้ไอเอ็ดแรงมากเรียบร้อยชนะ ชนะใส่ใส่หัวใจสี่ดวงเรียบร้อย ผมได้ เอ็ม วี พี อีกแล้ว คือบอกเลยนะ เจอนี่คือจัดเลยนะครับผม ได้แต่วันนี้ก็คือจัดแบบสุดเลยนะครับผมโหดมากๆตัวนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผม อ่าบ๊ายบายวู้ฮู้